ผีซิ่นเฮี้ยนคืออะไรครับผู้ใหญ่
พอดีขี่รถมาถึงถึงจุดที่ว่าเกิดอุบัติเหตุล่าสุดเนี่ยมีตัวอะไรก็ไม่รู้เส้นผมมีไม่กี่เส้นแล้วก็มีขนที่หน้าอกแล้วก็วิ่งมาอย่างเงี้ยตาโตแล้วก็ยิ้มยิ้มยิ้มใส่ผมด้วยนะผมก็ตกใจดูหน้าผมก็ อย่างนี้นะ
โอ้ย
เพราะว่ามันมีทุกปีถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่มีพิการไหมเบิกขาเทียมเบิกขาอะไรผมก็เลยบอกว่าบ้านผมถ้าเกิดอุบัติเหตุไม่ได้ใช้ขาเทียมหรอก เสียชีวิตเลย
ถนนเส้นนี้ผู้ชายจะเอาสี่ครบสี่แล้วเนาะ
โอ้
เขาบอกว่าผู้หญิงได้หนึ่งคน
อืม
ชายไปแล้วสี่ครบ
เป็นผู้หญิงเหรอครับที่ที่ยังไม่ครบ
เขาเล่าต่อมาว่าอย่างนั้น
เออ
ไอ้ซิ่นเหี่ยน มันนั่งกอดเข่าก้มอยู่ เราก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่คนแล้วนะ ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเลย
พอเห็นข่าวแล้วก็เห็นบอกว่ามีมีภาพอะไรนะ
มามีกู้ภัยเขาถ่ายติดด้วย
มันมันซ้อนๆมา
เรื่องนี้ต้องรู้ครับวันนี้เดินทางมาที่บ้านหมากตูมจังหวัดอุดรธานีครับที่นี่มีตำนานเรื่องเล่าครับเกี่ยวกับผีตนหนึ่งที่มีชื่อว่าผีซิ่นเฮี่ยนครับนี่ไม่ใช่ตำนานที่เล่ากันเพียงอย่างเดียวครับแต่มีผู้เสียชีวิตมีผู้โชคร้ายครับประสบพบเจอผีซิ่นเฮี้ยนจนเสียชีวิตกันต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีครับมีคำบอกเล่ามากมายครับเป็นประจักษ์พยานว่าจะเป็นผู้พบเห็นรวมไปถึงมีการถ่ายรูปติดเขาบอกครับว่าบริเวณตรงนั้นมีผีซิ่นเฮี้ยนอาศัยอยู่มานานกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านครับที่จะอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับผีซิ่นเฮี้ยนได้รวมทั้งไปดูสถานที่จริงครับเขาเชื่อครับว่าตรงนี้มีผีซิ่นเฮี้ยนอยู่และมักจะเอาตัวตายตัวแทนไปเป็นประจำครับผีซิ่นเฮี้ยนคืออะไรไปตามหาคำตอบกันในเรื่องนี้ต้องรู้วันนี้ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านหมากตูมจังหวัดอุดรธานีครับ ข้างๆผมคือผู้ใหญ่ดีนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ต้องบอกว่าการเดินทางมาของเรื่องนี้ต้องรู้ในวันนี้ครับมาเพราะคำว่าผีซิ่นเหี่ยนครับ ผีซิ่นเหี่ยนคืออะไรครับผู้ใหญ่
ครับมันเป็นความเชื่อตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับที่ เวลามีอุบัติเหตุหรือใครเกิดอะไรขึ้นนี่ก็บอกว่าผีซิ่นเฮี้ยน
อืม
จะมาเอาไปอยู่ด้วยอย่างนี้นะครับ ที่จริงแล้วไม่รู้ว่ามันมันก็เป็นความเชื่อระหว่างบุคคลเนาะเป็นสิทธิส่วนบุคคล
อืม ครับ
ผมก็เคยตอนนั้นพ่อมาส่งโรงเรียนก็ เห็นกับพ่อนะพ่อบอกว่าลูกเต้าเราใครมานั่งอยู่บนนี้เดี๋ยวเอาจักรยานมาให้พ่อนะ
อืม
พอสิ้นคำพูดของพ่อก็เด็กคนนั้นก็นั่งนั่งอยู่คล้ายๆอย่างนี้ ก็ตุ้มลงน้ำเลย
นั่งอยู่ริมน้ำเหรอครับ
ครับผมมันเป็นปากท่อนะครับ
อืม อืม
ตอนนั้นหน้าฝนด้วยนะครับน้ำน้ำในท่อมันหมุนหมุนด้วย
อืม
พ่อก็เลยกลัวเด็กตายก็เลยกระโดดลงไปช่วย
อืม
ทีนี้แกไป
พยายามจะคว้าเด็ก
พยายามจะคว้าเด็กแต่มันไม่ใช่เด็กมันเป็นของเหลวเป็นสาหร่ายเป็นอะไรประมาณนี้แหละที่ในน้ำ
อืมทั้งที่เราเห็นเด็กตกลงไปแต่พอคว้าขึ้นมา
มันไม่ใช่ครับ
ไม่เจอเด็กเป็นสาหร่ายอะไรขึ้นมาแทน
พ่อก็เลยกระโดดขึ้นมาบอกว่า มันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยนะ
อืม
พ่อก็เลยบอกว่าระวังตัวให้ดีนะมันนี่มันไม่ใช่คน รีบหนีเถอะอย่างนี้ ก็เลยกลับกลับไปส่งผมที่โรงเรียน พ่อกลับมาบ้านก็ก็ป่วยหนักเลยตอนนั้น
อืม
ก็ได้หาหมออะไรนะหมอทำหมออะไรมาทำให้ไม่ค่อยหาย
อาการป่วยนี่เป็นอาการป่วยที่ไม่ปกติ
ครับ ไม่ปกติเป็นหลอนๆครับ
อืม อืม
บางคืนนอนอยู่นี่ก็บอกว่ามี คนกำลังเดินทะลุประตูมา
อืม
ก็อยากได้หอกอะไรมาวางไว้หัว ที่นอนแล้วก็คว้าได้หอกก็ปาเข้าไปที่ประตู
อืม
ก็พัง
อายุเท่าไหร่ครับที่เห็นพร้อมกับคุณพ่อในวันนั้น
อ อายุประมาณเก้าขวบครับ
เก้าขวบ
แต่ยังจำแม่นเพราะว่ามันทำ
ยังจำได้
ทำให้พ่อนี่ป่วยหนักแล้วก็
อืม
ไปกู้หนี้ยืมสินติดหนี้เพื่อนบ้านก็เลยจำในความคิดอยู่ตลอดว่า
เพื่อมา เพื่อมารักษาตัว
ครับผม
ภาพที่ผู้ใหญ่นึกถึงในตอนนี้ลักษณะ ของสิ่งที่เห็นที่บอกว่าเป็นเด็กผู้หญิง พอจะมีลักษณะยังไงครับยังอธิบายรูปลักษณ์
มันก็คล้ายๆกับเด็กธรรมดาเรานี่แหละนั่งนั่งอยู่แล้วก็นั่งชันเข่าอยู่อยู่ปากท่อนั่งอยู่นี่
อืม อืม
แล้วก็คล้ายๆเหงานอนอย่างนี้
แล้วหมอธรรมแกบอกไหมครับว่าคุณพ่อเจออะไรมาครับสิ่งที่เกิดขึ้น
อ่าเป็นบอกว่าผีซิ่นเฮี่ยนอะไรจะไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะ
ผีซิ่นเหี่ยน
ครับ
อืมแปลว่าชื่อของผีซิ่นเหี่ยนเนี่ยมีมานานมากแล้ว
มีมานานมากครับ
อืม
คล้ายๆกับความเชื่อที่เราว่ามีเทพเทวดามีพระภูมิเจ้าที่อยู่ที่นั่นที่ไหนไปที่ไหนก็มีอย่างนี้แหละ
อืม อืม
มีหลายๆหมู่บ้านแถวๆนี้แถวนาบัวหัวบึงขึ้นมานี่
ล่าสุดที่เพิ่งจะเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
ครับ
กับ เอ่อ กับชาวบ้านในหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็มีข่าวออกมาครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะผีซิ่นเหี่ยนอีกแล้วครับ
ก็ปีปีละครั้งได้ครับบางปีก็บางปีก็สองก็สองศพด้วยซ้ำไป
ปีละครั้ง อืม
ผมนั่งทำงานอยู่ที่เลยทำงานเอกสารก็เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังไปสองสามคันโอ้ไม่รู้ว่าลูกเต้าเราใครเนาะบอกว่าอย่าขี่รถเสียงดังทันทีที่ผมพูดจบนั่นนะเสียงโครมเลยก็เลยชาวบ้านก็โทรออกมาผมบอกไปดูก็นอนจมกองเลือดอยู่
เสียชีวิตเลยครับผู้ใหญ่
ครับผมก็ก็เรียกกู้ชีพมาเอาไปก็บอกว่าเสียชีวิตคาคารถกู้ชีพ
อืม อืมมันไม่น่าไม่น่าจะเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุได้แต่กลับมีผู้เสียชีวิตแทบจะเป็นประจำ
ไม่น่า ไม่น่าครับ แต่ว่าพอพอเห็นข่าวแล้วก็เห็นบอกว่ามีมีภาพอะไรนะ
มามีกู้ภัยเขาถ่ายติดด้วย
มันมันซ้อนๆมา ครับกู้ภัยถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นผมมาดูผมก็เลยนึกถึงตอนที่ผมมาอยู่หมู่บ้านนี้ตอนแรก
อืม
พอดีขี่รถมาถึงถึงจุดที่ว่าเกิดอุบัติเหตุล่าสุดเนี่ยมีตัวอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆกับมันบอกไม่ถูกนะ
อืม
เส้นผมมีไม่กี่เส้นแล้วก็มีขนที่หน้าอกแล้วก็วิ่งมาอย่างเงี้ยแต่แต่เท้าไม่ไม่ไม่ได้เหยียบพื้นดินนะครับ
ลักษณะคล้ายกับวิ่ง
คล้ายๆลอยๆมา
มีคล้ายกับมนุษย์ทุกอย่าง
ตาโตแล้วก็ยิ้มยิ้มยิ้มแต่ผมด้วยนะผมก็ตกใจกลับพอดีกลับมาถึงบ้านผมก็มาให้หลวงพ่อผูกแขนให้ไม่รู้ว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
กลัวไหมผู้ใหญ่สิ่งที่เห็นในตอนนั้น
มันก็กลัวนะครับ
อืม
<laughs> ก็ไม่เคยเห็น
ลักษณะก็ไม่เหมือนมนุษย์จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่เหมือนครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้
แต่อยู่ในลักษณะที่วิ่งแต่ขาไม่ติดพื้น
ไม่ติดพื้นวิ่งไปคล้ายๆยักยักยักไปอย่างนี้ดูหน้าผมก็อย่างนี้นะ
อืม โอ้ย
ยิ้มยิ้มแล้วแต่ว่ามันมันไม่ไม่ไม่มีฟันนะ
มีตามีอะไรไหมผู้ใหญ่
มีครับปากเล็กๆแล้วก็เนื้อหนังนี่ไม่ไม่ไม่เหมือนมนุษย์เรา
อืม อืม
มันเป็นย่นๆเป็นอะไรคล้ายๆหนูตัวเล็กๆนะหนังหนังหนังหนูตัวเล็กๆลูกหนูประมาณ
อืม อืมอืม เหตุจะเกิดเป็นประจำเกือบจะทุกปี
เกือบจะทุกปีครับ
อย่างล่าสุดเกิดในวันพระใหญ่โดยเฉพาะกับวันออกพรรษา
ใช่ครับ
มันเกี่ยวข้องกันไหมผู้ใหญ่ที่ทำไมเหตุวันพระแท้ๆทำไมถึงเกิดเหตุแบบนี้มันเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนไหมผู้ใหญ่บางคนก็บอกจุดเนี้ยเหมือนดึงกันลงไปให้มีตัวตายตัวแทนเพิ่มขึ้นหรือมาแทนที่ตัวเอง
ก็มีนะก็ก็น่าคิดนะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีทุกปีถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่บางคนบอกว่าชาวพี่น้องชาวบ้านหมากตูมเคยอุบัติเหตุจากรถไหมได้มีพิการไหมเบิกขาเทียมเบิกขาอะไรผมก็เลยบอกว่าบ้านผมถ้าเกิดอุบัติเหตุไม่ได้ใช้ขาเทียมหรอกเสียชีวิตเลย
ชื่อค่อนข้างไม่คุ้นเคยครับผู้ใหญ่ผีซิ่นเฮี้ยน
ครับ
มันแปลว่าอะไรครับ
มันเป็นชื่อภาษาอีสานเรียก ความเชื่อตั้งแต่โบราณบอกว่าผีตัวนี้เนี่ยมันเป็นผีที่ ชอบใส่กระโปรงแดงๆผ้าซิ่นเหี้ยนๆอย่างเงี้ยนะความเชื่อของคนโบราณ
เหตุมันมักจะเกิดในจุดที่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันหรือจุดเดิมๆครับผู้ใหญ่มีความเชื่อหรือการป้องกันอะไรไม่ให้มันเกิดซ้ำไหมครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งศาลหรือทำพิธีมีบ้างไหมครับ
คือในหมู่บ้านของเราไม่ไม่นิยมตั้งศาลเท่าไหร่หรอกถ้าเกิดอุบัติเหตุที่ไหนก็ กลัววิญญาณไป รออาฆาตมาตร้ายอยู่ที่เดิมอย่างนี้ก็นิมนต์พระคุณเจ้าไปเชิญวิญญาณกลับมาแล้วก็
อืม
ให้อยู่ตามที่ที่สมควรของเขาประมาณนี้แหละ
อืม อืมจะไม่มีการตั้งศาลอะไร
ก็ไม่นิยมตั้งศาลเพราะว่าหนึ่งถ้าไปตั้งศาลไว้นี่ผู้คนไปผ่านไปมาก็ต้องกลัว
กลัวอีก
เห็นศาลไม่เคยไม่เคยกราบไหว้ก็ต้องกราบที่จริงก็ไม่ได้เสี่ยมสอนให้ลูกบ้านกราบไหว้พวกนั้นหรอกมันมัน เรากราบไหว้พุทธองค์ดีแล้วนั่นแหละ
มีคนเคยคิดไปท้าทายไปลองดีอะไรกันไหมครับผู้ใหญ่ที่ผ่านมา
ก็เคยมีนะ
อืม
ตอนนั้นที่ว่ามันอาละวาดหนักๆก็มีคน เดี๋ยวก็จมน้ำตายไม่สมควรที่ตายก็ตายอย่างนี้นะ ตกน้ำตายบ้างอะไรประมาณนี้แหละ
ไหนๆก็พอจะทราบเรื่องราวของผีซิ่นเฮี้ยนกันมาบ้างนะครับผู้ใหญ่แต่ว่าจุดเกิดเหตุอันนี้ผมยังไม่ทราบถ้าให้ผู้ใหญ่พอจะพาไปดูได้ไหมครับ
ครับ ก็ไปได้ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะประสบพบเจออะไรแต่ว่านี่คือจุดที่เกิดเหตุล่าสุดเมื่อช่วงวันออกพรรษาที่ผ่านมาแล้วก็ทางญาติก็ได้เชิญวิญญาณไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงกันครับ ตอนนี้ครับผู้ใหญ่ก็กำลังพาผมนะครับแล้วก็ทีมงาน ออกจากบ้านนะครับเพื่อไปจุดที่เกิดอุบัติเหตุล่าสุดนะครับที่เชื่อกันว่าบริเวณนั้นมีผีซิ่นเฮี้ยนอยู่ครับผู้ใหญ่บอกว่าห่างจากนี่ประมาณสองกิโลเมตรครับตอนนี้ก็เป็นยามค่ำคืนผู้ใหญ่บอกว่าจริงๆไม่ควรเข้าไปนะครับไม่ควรผ่านไปเลยเพราะว่าคนเขาก็ยังกลัวอยู่เพราะมันเพิ่งเกิดเหตุไม่ดีมาครับแต่ว่าผู้ใหญ่ก็จะพาเราไปครับ ค่ำคืนนี้ครับหนาวมากที่อีสานตอนนี้อากาศเย็นครับเป็นอากาศที่ คล้ายๆกับตอนที่เราไป ผีจราฟครับตอนนั้นที่ไปบ้านอาจารย์โด่งก็อากาศแบบนี้มันเป็นค่ำคืนที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าถ้าผมพูดนะครับยี่สิบสามองศาแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเย็นกว่านี้ครับเพราะนี่เป็นเป็นค่ากลางนะครับ ตรงตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับที่เริ่มจะมีคนตายแล้วผู้ใหญ่เมื่อกี้เราผ่านพ้นโค้งมา
คิดว่าตรงนี้เลยที่ที่รถรถลงมาแล้วก็มานอนเสียชีวิต
บริเวณนี้นะครับ
ครับผม
น่าจะบริเวณนี้อุ๊ยแต่ถนนมันดูไม่น่าจะเกิดเหตุอะไรได้เลยนะ
ไม่ไม่น่าเกิดครับไม่น่าเกิด
มันก็ดูโล่งๆถนนก็ใหญ่
ครับมันก็เลยโค้งออกมาไกลแล้วครับ
ทางก็ดี อืมแล้วจุดที่เขาถ่ายเห็น สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นผีซิ่นเหี่ยนคือตรงไหนครับผู้ใหญ่
ถ่ายมาด้านนี้เลยครับ
น่าจะบริเวณนี้
ครับผม
ลักษณะศพที่เสียชีวิตเป็นไงครับผู้ใหญ่ในค่ำคืนนั้น
คอหักครับ
คอหักตาย
คอหักเลย
โห อันนี้เป็นผู้ช่วยนะครับ
ผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสำหรับผู้ช่วยเคยมีเหตุการณ์อะไรที่
ใช่ค่ะ
พบเจอกับผีซิ่นเหี่ยนไหมครับ
<chuckles> เหตุการณ์กับเจ้าของบ่เคยเจอ แต่ได้ยินบอกเล่าค่ะ
อืม อืม
พ่อของผู้ช่วยนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นเห็น พูดถึงสิ่นเหี่ยนนะ
อืม
แต่กี้มันถนนมันบ่เจริญแบบนี้
อืม
ตอนนั้นเจ้าของอยู่ประมาณ ป. สี่ ป. ห้า
ครับ
เพิ่นก็ขึ้นไปแต่บ้าน โอ๊ย มึงมานั่งหยังอยู่นี่ว่าซั้น
เห็นคนนั่ง
แม่นเลยค่ะ
อืม
มึงมานั่งหยังอยู่นี่ เอ้า มึงคือบ่มีเล็บตีนคือกูว่าซั้น คันมึงเป็นคนมึงคือบ่มีเล็บตีนวะว่าซั้น
อืม
แล้ว เอ้า มึงเหลียวขึ้นมา เอ้า ตามึงคือเป็นจั่งซั้น ตามึงคือเป็นทางขวางว่าซั้นเลาว่า
ตาของขวางแล้วก็ไม่มีเล็บเท้าด้วย
แม่น ไม่มี
ในวันนั้นเห็นลักษณะ มีไม่รู้คนหรืออะไรนั่งอยู่แต่ไม่มีเล็บเท้าตาของขวาง
แม่นแม่นค่ะ
เป็นผู้หญิงผู้ชายเขาได้บอกไหมครับ
มันก็บอกลักษณะของผู้หญิงผู้ชายบ่ถูก
อืม อืม
คือมัน มันบ่เป็นผู้หญิงแล้วก็บ่เป็นผู้ชายประมาณนี้แหละ
อืมเท่าที่ฟังผู้ใหญ่ดีและผู้ช่วยผู้ใหญ่ดีเล่ามาทั้งประสบการณ์ตั้งแต่อดีตที่พ่อเคยเจอ มันก็ดูมีความคล้ายกันตรงที่มักจะนั่งก้มหน้าหรือนั่งงอตัวอยู่อันนี้ลักษณะเดียวกันหมดเลยนั่นก็มีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นอาจจะสิ่งเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ อาจจะ
ก็เป็นไปได้เลยนะครับ
อาจจะ อาจจะเป็นไปได้
โดยส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านและรองผู้ใหญ่บ้านมีการเตือนลูกหลานไหมครับแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันมีจริงไม่มีจริงผีซิ่นเฮี้ยนเนี่ยแต่แต่แต่บอกกันไหมครับ
โอ๊ยเตือน
เตือนครับเตือน
เตือน
อืม
ก็อย่างว่าล่ะเด็ก
อาจจะอยู่ใน
อืม
มันกำลังคะนองมันไม่เชื่อหรอก
เวทีประชุมประชาคมอย่างนี้ก็เลยให้
มันไม่กลัวหรอก <chuckles> อย่างน้อยๆ
อืม
ระมัดระวังบ้าง
ต้องเจอก่อนแล้วมันถึงจะกลัว <chuckles>
อืม
แต่มันไม่กลัว
ถึงพวกเราไม่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ประมาณนี้แหละเผื่อเผื่อเผื่อมีจริงอย่างนี้นะ
อืมไม่ลบหลู่นะ อืมปีที่ผ่านมาจากข้อมูลที่ผู้ใหญ่บอกเสียชีวิตไปสองศพปีนี้มันจะเกิดเหตุแบบนี้อีกไหมครับ
ครับ ก็พยายาม
อืม
เตือนทางหอกระจายข่าวให้ลูกบ้านระมัดระวังเพราะว่าถนนเส้นนี้นี่
อาจจะอยู่นะ คิดว่านะ
อืม
ประมาณ แปดเก้าศพแล้ว
ช่วงเวลาไหนนะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่ไม่ไม่มีอาการแค่เบาๆนะครับถ้าเกิดปุ๊บเสียชีวิตครับส่วนมากเสียชีวิตเลย
เสียชีวิตเลย
ได้ยินเขาบอกว่าถนนเส้นนี้ผู้ชายจะเอาสี่ครบสี่แล้วเนาะ
โอ้
เขาบอกว่าผู้หญิง เขาบอกมานะ เล่าต่อให้ฟังนะนี่นะ
อืมอ่าอ่าอ่าครับ
ผู้หญิงได้กี่คน หนึ่งคน
ได้หนึ่งคน
ใช่ไหม ได้หนึ่งคน
อืม
อ่า ชายไปแล้วสี่ครบ
ส่วนบ้านอื่นก็มี
ยังยังขาดอีกไหมครับยัง
ก็เหลืออยู่สามไง
ยังเหลืออีกสามคน
ใช่ ถึงบอกว่าถนนเส้นนี้ถ้าไม่จำเป็นจะไม่มา
เป็น เออ
ถ้ามาจะไม่ขับรถเองด้วย เพราะว่า
กลัว
สามคนที่เหลือเป็นผู้หญิงเหรอครับที่ที่ยังไม่ครบ
<laughs> เขาเล่าต่อมาว่าอย่างนั้น
เออ ในอดีตก่อนที่จะเป็นถนนผู้เฒ่าผู้แก่คนในหมู่บ้านเขาเคยเล่าให้ฟังไหมว่าตรงนี้มันมีอะไรไหมทำไมถึงเนี่ยมันเกิดแต่เรื่องไม่ดีคนตายคนเสียชีวิตตลอดเลย
ก็ได้ยินบอกเล่าอยู่นะบอกว่ามีพวกผีผีพายผีอะไรที่เดินทางมาผ่านมาเราเห็นแวบๆอะไรอีกไม่กี่วันก็มีคนเสียชีวิตอย่างเงี้ยบางคนก็เห็นเห็นเป็นคนเดินผ่านทางก็มีอยู่ข้างบนขึ้นไปอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่าเนี่ยเห็นเดินทางผ่านมาแต่ยังไม่เข้าถึงป่าเลยก็หายแวบไปเลยอย่างเงี้ยก็มี
อืมหายไปกับตาเลย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก่อนจะถึงจุดที่ผมไปพูดคุยกับ ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยนะครับตรงนี้มีรอยครูดนะครับบริเวณถนนยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับจากการสอบถามคือ นี่คือรอยที่เกิดขึ้นในอุบัติเหตุครั้งล่าสุดนะครับ รถค่อยๆเสียหลักมาจากเลนถนนฝั่งนู้นครับแล้วก็พุ่งครูดเข้าไปเนี่ยยังมีรอยนะครับตรงนี้ก็ยังมีรอยอยู่จนกระทั่งไปคว่ำตรงนู้น นี่ครับร่องรอยยังอยู่นะครับผ่านมา ประมาณสองเดือนแล้วก็ยังมีร่องรอยอยู่ และนี่ก็คือเรื่องราวของผีซิ่นเฮี่ยนนะครับณบ้านโนนตูมจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้เรามาคุยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของตำนานเรื่องเล่าของผีซิ่นเฮี่ยนนะครับสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่กังวลปีนี้ครับเปลี่ยนพศใหม่แล้วไม่อยากให้เหตุนี้เกิดขึ้น เพราะเขาย้ำเลยครับว่าผีซิ่นเฮี่ยนยังต้องการอีกสามชีวิตจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่โดยส่วนตัวและสำหรับคนในพื้นที่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับและนี่คือเรื่องราวของผีซิ่นเฮี้ยนหลอกหลอนผู้คนในพื้นที่นี้มาอย่างยาวนานและพรากชีวิตฆ่าชีวิตไปหลายศพแล้วครับ